มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ขอเลขแม่ตะเคียนหลังเจอในบ่อแก้มลิง เมื่อ 20 พฤษภาคมที่หมู่บ้านสว่านหนองเกาะ หมู่ที่ 14 ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ นายคัมภีร์กิจ พิพิธ อายุ 40 ปี ผู้รับจ้างงานขุดลอกแก้มลิง หนองน้ำบ้านสวาดหนองเกาะ ปรากฏว่าไปเจอต้นตะเคียนอยู่กลางหนองน้ำนะคะ จึงได้นำขึ้นมาไว้ข้างขอบสระ ภายหลังชาวบ้านทราบข่าวต่างเดินทางมากราบไหว้ ขอเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนปกปักรักษาอยู่ โดยงวดที่ผ่านมามีคนได้เลขเด็ด จนถูกรางวัลมาแล้วหลายรายนะคะทำให้เวลานี้เราข้อหวยจากทุกสารทิศต่างเข้ามากราบไหว้กันแทบทุกวัน ทั้งนี้ชาวบ้านที่ถูกหวยยังได้นิมนต์พระภิกษุทำบุญให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่ออีกด้วยค่ะสำหรับเลขเด็ดในวันนี้พบว่าชาวบ้านนำแป้งมาโรย ก่อนจะขูดหาเลข จนภาพปรากฏว่ามีเลข 44 33 และ 53 ปรากฏขึ้นมาทำให้แผงหวย ที่อยู่บริเวณใกล้ถูกซื้อไปจนหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ แต่ว่าทั้งนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ